บนเวทีหลัก ราชครู จูจือ จิงหงเฉิน และขุนนางจากจักรวรรดิสุริยันจันทราลึกลับต่างลุกขึ้นยืน ในหมู่พวกเขาไม่ได้ขาดแคลนเจ้าแห่งวิญญาณที่แข็งแกร่ง อย่างไรก็ตาม นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นอะไรแบบนี้ สกิลหลอมรวมเหรอ ไม่สิ มันอาจจะเป็นไปได้ นี่ไม่เหมือนสกิลหลอมรวมเลย สกิลหลอมรวมจะมีการเปลี่ยนแปลงมากมายได้ยังไง นอกจากนี้จักรวรรดิสุริยันจันทราได้ทำการตรวจสอบฮั่วหวีเฮาและหวังตงเอ๋ออย่างละเอียดแล้ว ไม่มีบันทึกใดๆเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวที่ใช้โดยพวกเขา เมื่อออร่าสีม่วงทองปรากฏขึ้น สภาพอากาศก็เปลี่ยนไป พายุและฝนที่โหมกระหน่ำดูเหมือนจะหยุดลงแล้ว ทั่วทั้งเวทีสว่างไสวด้วยแสงสีม่วงทอง นี่มันอะไรกันแน่ ในที่สุดมังกรกระดูกก็เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เมื่อคนอื่นๆ เห็นเวทีที่ส่องแสงสีทองและสีเงินก่อนหน้านี้ เขาได้เห็นดวงตาสีเงินที่ส่องประกาย เมื่อวิญญาณของฮั่วหวีเฮาทำการปลุกพลังครั้งที่สอง ดวงตาสีทองตั้งของฮั่วหวีเฮาเปลี่ยนเป็นสีเงิน และสีทอง และสีเงิน กลายเป็นพลังสั่นสะเทือนวิญญาณที่ทรงพลังอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ความรู้สึกวิกฤตทำให้หยานเฟิงต้องรวบรวมพลังวิญญาณไว้ที่ศีรษะของเขา ถึงกระนั้นเขาก็ยังคงมีอาการวิงเวียนศีรษะหลังจากถูกโจมตี แม้แต่ทะเลวิญญาณของเขาก็เริ่มแตก และเขาก็ดูสูญเสียการควบคุมร่างกายของเขาไปชั่วขณะ ในที่สุดเขาก็ทรุดตัวลงบนเวที ในขณะที่เขาพยายามดิ้นรนและพยายามทำให้สมองโล่งอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็เห็นบางสิ่งที่แปลกมาก หรือมากกว่านั้นคือปาฏิหาริย์ นี่คือภาพลวงตาอีกอันเหรอ หยานเฟิงพยายามยืนขึ้น ในขณะที่เขาคำราม เขาพยายามที่จะทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ตามมา หลังจากทักษะวิญญาณของฮั่วหวีเฮาปีกของเขาเปิดออก และเขาก็เริ่มบินอีกครั้ง ร่างทองม่วงก็เคลื่อนไหวเช่นกัน เขารวดเร็วมาก เขาไปถึงความเร็วที่ไม่น่าเชื่อ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที อย่างไรก็ตาม ร่างนั้นไม่ได้พุ่งไปทางหยานเฟิง แต่พุ่งไปทางด้านข้าง เซียวเซียวแกะกระบวนทับเตาหลอมของเธอออกในเวลาเดียวกัน และตีลังกาถอยหลังไปในอากาศ ร่างสีม่วงทองเป็นเหมือนสายฟ้าสีม่วงทอง ที่จู่ๆก็สว่างวาบขึ้นในอากาศ มันกวาดผ่านราชาโครงกระดูก ฝ่ามือทองม่วง ถูกกดทับราชาโครงกระดูก ซึ่งไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพสีทองม่วงกระพริบก่อนจะหายไป หัวของราชาโครงกระดูกระเบิดอย่างเงียบๆ แสงสีขาวพุ่งตรงไปที่หัวที่บิดเบี้ยวของมัน ขณะที่มันลุกโชนขึ้น ไฟวิญญาณที่พยายามจะหลบหนีก็สลายไปด้วยแสงสีขาวบริสุทธิ์ เสียงกรีดร้องที่น่าสลดใจ ดังก้องไปทั่วเวที ราชาโครงกระดูกทรุดตัวลงกับพื้น กระดูกสีดำของมันไม่สามารถทนได้อีกต่อไป และถูกบดขยี้อย่างสมบูรณ์ ในที่สุดหยานเฟิงก็ตื่นตระหนก เมื่อเขาเห็นร่างสีม่วงทองอีกครั้ง ราชาโครงกระดูกก็เสียชีวิตไปแล้ว แม้ว่าราชาโครงกระดูกจะถูกควบคุมโดยหม้อต้มวิญญาณก่อนหน้านี้ แต่การทำลายล้างอย่างกระทันหันนี้ก็น่ากลัวเกินไป แม้แต่ไฟวิญญาณของเขาก็ยังหนีไม่พ้น และมันก็ยังถูกสังหารอย่างง่ายดายดวงตาของร่างทองม่วงยังคงปิดอยู่ และเขายังคงลอยอยู่กลางอากาศ ปีกมังกรของเขาเปิดออก และแสงสีม่วงทอง พร้อมกับรัศมีใต้ฝ่าเท้าของเขา ก็ยังคงกระพริบเบาๆ เสียงลมหยุดลง ฝนเริ่มเปลี่ยนไป สายฝนที่ตกกระหน่ำสายฝนที่ตกกระหน่ำดูเหมือนจะถูกชี้นำโดยพลังที่มองไม่เห็น และรวมตัวกันที่กลางเวที สายฝนไหลตามรอยแยกที่เป็นวงกลมที่ด้านบนของกำแพงและไหลลงมา มันเหมือนกับน้ำตกที่ปรากฏขึ้นเหนือเวที เมื่อน้ำฝนลอยขึ้นจากพื้นไม่ถึง 200 เมตร มันก็เริ่มตกลงมา ในอัตราที่ช้ากว่ามาก น้ำฝนกลายเป็นหิมะตกลงมา และเริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งเวที เขาสามารถควบคุมสภาพอากาศได้หรือ นี่ไม่ใช่สิ่งที่แค่ราชชินนามพรหมยุทธ์สามารถทำได้หรือ หลังจากที่ตกตะลึงหลายครั้ง หยานเฟิงรู้สึกราวกับว่ามีภูเขาอยู่บนหน้าอกของเขา เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถรอได้อีกต่อไป ร่างทองม่วงเป็นเหมือนเซียนที่ลงมายังโลกมนุษย์ เขาใช้ฝ่ามือเดียว เพื่อสังหารราชาโครงกระดูก ทิ้งเงาขนาดใหญ่ไว้ด้านหลังของเขา เมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนไป หยานเฟิงก็รู้ว่าเวลาของเขาใกล้จะหมดลงแล้ว มังกรกระดูกเงยหน้าขึ้นฟ้า คำราม แสงสีฟ้ารอบตัวมันลุกโชนอีกครั้ง เกล็ดหิมะที่ตกลงมา ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้มัน มังกรกระดูกเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย และเย็นเยือก ในเวลานี้ร่างของหยานเฟิงเปล่งประกายด้วยแสงสีฟ้าที่แผดเผาราวกับไฟ ร่างมังกรกระดูกของเขาขยายอีกครั้ง ขยายใหญ่ขึ้นหลายเมตร หลังจากนั้นเขาก็พุ่งไปหาร่างทองม่วง ด้วยแรงผลักดันที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ อยู่ต่อหน้าหรือตาย เขาใช้ประโยชน์จากโอกาส ก่อนคู่ต่อสู้ของเขาจะปล่อยพลังทั้งหมดของเขา เพื่อผลักดันให้ถึงชัยชนะ ร่างสีม่วงทองดูเหมือนจะไม่สนใจ เขายกมือขวาขึ้น และชี้นิ้วชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้า ทันใดนั้น เกล็ดหิมะที่ตกลงมา ก็เริ่มไล่ลำและเปลี่ยนเป็นวังวนน้ำแข็งขนาดใหญ่ ที่ตกลงมาจากท้องฟ้า อุณหภูมิบนเวทีลดลงอย่างมาก และแม้แต่ม่านพลังสีเหลือง ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว เหล่าเจ้าวิญญาณที่คอยรักษาม่านพลังอยู่นั้น อยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล มันรู้สึกราวกับว่าความเย็นสุดขีด สามารถซึมซาบเข้าสู่ร่างกายของพวกเขา ผ่านม่านพลัง นี่มันพลังอะไรกัน เขาเป็นถึงราชทินานามพรหมยุทธ์เจิงจ้านพูดไม่ออก อุณหภูมิที่ลดลงทำให้เขารู้สึกหนาวสั่น แม้จะฝึกฝนมานาน แม้ว่าจะมีคนอนุญาตให้เขาจบการต่อสู้ในตอนนี้ เขาก็ไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น เขารู้ว่าเขาอาจได้รับบาดเจ็บ หากเขาจบการต่อสู้แบบนี้ คนที่อายุยังไม่ถึง 20 ปี สามารถทำแบบนี้ได้จริงหรือ มังกรกระดูกใช้เวลาเพียง1 วินาที ก็มาถึงตรงหน้าร่างทองม่วง ร่างสีม่วงทอง ยกแขนซ้ายขึ้น และเลียนแบบท่าทางการผลัก ปีกด้านหลังของเขาเปลี่ยนสีกระทันหัน ด้านหนึ่งกลายเป็นสีขาว ส่วนอีกด้านหนึ่งกลายเป็นโปร่งแสง มีการฉายแสงที่น่าหลงไหลเหนือปีกแต่ละข้าง พวกเขาดูเหมือนผู้หญิงที่สง่างามสองคน วงแหวนแสงเริ่มส่องสว่างจากร่างทองม่วง เท้าของเขา วงแหวนวงแรกเป็นสีแดงเลือด และมีสีทองสี่เส้น วงแหวนวงที่2ถึงวงแหวนวงที่5เป็นสีส้มทองทั้งหมด รัศมีที่5ส่องประกาย มังกรกระดูกหยุดอยู่ตรงหน้าฝ่ามือซ้าย และไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้อีก เปลวไฟสีฟ้าที่ลุกโชนบนร่างกายของเขา ดูเหมือนจะพบกับอุปสรรคเช่นกัน ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ เวทีสว่างขึ้นด้วยแสงที่ทำให้ตาผ้ามัว อย่างไรก็ตาม คราวนี้ไม่ใช่สีทองและสีเงิน แต่เป็นสีขาวและสีเขียวมรกต คนที่เตรียมตัวมาคราวนี้ เห็นทุกอย่างชัด แสงสีขาวและเขียวฟ้า มาจากร่างทองม่วง ปีกพวกมันปรากฏเป็นภาพฉายที่น่าหลงไหลสองภาพที่ผสานกัน ทันใดนั้น พวกมันก็กระจายจากหัวมังกรกระดูกไปจนถึงหาง แสงทั้งสองดูเหมือนจะกระพริบบนตัวเขา แสงสว่างที่ทำให้ไม่เห็นหายไป เกล็ดหิมะที่หมุนวนเหนือเวทีก็หยุดลงเช่นกัน และค่อยๆหยุดลง จากนั้นพวกมันก็เริ่มลอยขึ้นแทน พวกมันเปลี่ยนเป็นใบมีดน้ำแข็งที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ฝนที่ตกลงมาถูกเฉือนออกเป็นชิ้นๆด้วยกระบี่เหล่านี้ และกลายเป็นหิมะ ในที่สุดมันก็เปลี่ยนเป็นพายุทอร์นาโดน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เจิ้งจ้านตกตะลึง ในขณะที่เขามองดูทั้งหมดนี้ รูม่านตาของเขาหดตัวลง ขณะที่แสงสีขาวและสีเขียวอมฟ้าส่องประกาย เขารู้สึกขนลุกไปทั่วร่างกาย แม้แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำอย่างไร ถ้าเขาต้องเผชิญกับการโจมตีดังกล่าว นี่มันความแข็งแกร่งอะไรกัน วงแหวนวิญญาณ8วง อย่างน้อยการโจมตีจะต้องอยู่ในระดับของวิญญาณพรหมยุทธ์ที่มีวงแหวนวิญญาณ8วง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขากลัว แม้ว่าเขาจะเป็นวิศวกรวิญญาณระดับที่9 ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ไม่ได้มีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ เท่ากับราชทินานามพรหมยุทธ์ที่แท้จริง เป็นไปได้ยังไงฮั่วหวี่เฮาและหวังตงเอ๋อมีวงแหวนวิญญาณ5วงและ6วงตามลำดับความแข็งแกร่งรวมกันของพวกเขาสามารถไปถึงระดับ8วงแหวนได้จริงหรือมังกรกระดูกอ้าปากค้างและลอยอยู่เบื้องหน้าฝ่ามือซ้ายทองม่วงเสียงของมันยิ่งแหบพร่าเจ้าบอกชื่อทักษะวิญญาณนี้ให้ข้าหน่อยได้ไหมฮั่วหวี่เฮาเปล่งเสียงเย็นชาและไม่แยแสออกมาฮั่วหวี่เฮากล่าวว่ามันถูกเรียกว่าความภาคภูมิใจของจักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะ ขอบคุณเสียงของหยานเฟิงดูแหบแห้งขึ้นในเวลาต่อมาร่างกายของเขาดูเหมือนจะสว่างขึ้นหลังจากนั้นกระดูกของเขาก็เริ่มแตกหลังจากเกิดรอยร้าวหลายครั้งกระดูกของเขาก็ถูกบดขยี้กระดูกที่แตกละเอียดของเขาหล่นลงพื้นแล้วกลายเป็นผงจากนั้นก็มีแสงสีฟ้าเปล่งประกายอยู่คู่หนึ่งรอบๆหัวมังกรกระดูกก่อนจะหายไป ความภาคภูมิใจของจักรพรรดิน้ำแข็งและหิมะไม่เพียงทำลายร่างกายของเขาแต่ยังทำลายจิตวิญญาณของเขาด้วยหยานเฟิงถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์สำนักถังปะทะสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ในบรรดาสาวกทั้ง4คนที่มาจากสำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่แข่งขันกันนั้นทั้ง4คนต่างก็ถูกสังหารพวกเขาทั้งหมดถูกทำลายอย่างราบคาบบนเวทีหลักจู่ๆราชครูผู้ลึกลับก็กำหมัดแน่นกลิ่นอายที่ไม่มั่นคงและอันตรายได้แผ่ออกมาจากร่างกายของเขาเขาเป็นเหมือนภูเขาไฟที่สามารถปะทุได้ทุกเมื่อจิงหงเฉินก้าวเท้าออกมาขวางสวีเทียนหลันไว้ปกป้องเขากับจูจือไว้แสงสีแดงเพลิงส่องสว่างที่หน้าอกของเขาถึงจิงหงเฉินจะไม่เคยสู้กับราชครูคนนี้มาก่อนแต่ก็รู้ว่าเขาน่ากลัวขนาดไหนถ้าเขาระเบิดพลังขึ้นแล้วก็เวทีหลักทั้งสนามจะกลายเป็นนรกทันทีจิงหงเฉินไม่ใช่คนเดียวที่สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันตรายนี้มีคน 7-8 คนวิ่งมาด้านหน้าสวีเทียนหลันเพื่อปกป้องเขาเช่นกันนอกจากนี้ยังมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังราชครูเธอเป็นผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดคลุมสีดำผู้ก่อตั้งสำนักได้โปรดใจเย็นๆราชครูค่อยๆเก็บรัศมีอันตรายของเขากลับมาเสียงที่เยือกเย็นและน่าขนลุกของเขาสะท้อนออกมาจากใต้ผ้าคลุมหน้าสำนักถังพวกเขากล้าฆ่าลูกศิษย์ของข้าได้ยังไงข้าจะให้พวกเขาได้ลิ้มรสว่ามันเป็นยังไงพวกที่ต้องการเผาวิญญาณของพวกเขาและถลกหนังจนเหลือแต่กระดูก หัวใจของเขาจะไม่ปวดได้อย่างไรสาวกเหล่านี้เป็นตัวแทนของลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แม้ว่าพวกเขาจะอายุไม่ถึง20ปีแต่พวกเขาทั้งหมดเป็นชนชั้นสูงหยานเฟิงเป็นศิษย์ผู้สืบทอดของเขาเขาตั้งความหวังไว้สูงสำหรับหยานเฟิงแต่ตอนนี้เขาต้องมาเสียชีวิตด้วยน้ำมือของฮั่วหวีเฮ่าและหวังตงไม่ว่าเขาจะเย็นชาแค่ไหนเขาก็ยังใจสลายอยู่ในตอนนี้เขาเกือบจะสูญเสียความเยือกเย็นของเขาไปแล้ว ราชครูโปรดใจเย็นๆข้าสัญญาว่าข้าจะมอบมันให้กับท่านและท่านสามารถทำอะไรก็ได้ที่ท่านต้องการสวีเทียนหลันหายตกใจไปชั่วขณะเขาสัญญากับราชครูจากด้านหลังว่าเขาจะปลอดภัยฝ่าบาทไม่ต้องลำบากมากขนาดนี้ข้าจัดการกับพวกมันฝรั่งทอดเองข้าจะส่งคนไปจับพวกมันหลังพูดจบเขาก็หันหลังเดินจากไปขณะเดินลงจากเวทีเขาก็เลือนลางและกลายเป็นแสงสีดำก่อนหายไปหญิงสาวในชุดดำกล่าวกับสวีเทียนหลันว่าฝ่าบาทโปรดเข้าใจความรู้สึกของราชครูด้วยหากเขาไม่เคารพข้าอยากขอโทษแทนเขาไม่ต้องกังวลไปสวีเทียนหลันยิ้มตอบราวกับว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรหญิงสาวชุดดำพยักหน้าให้แก่สวีเทียนหลันจากนั้นนางก็กระโดดขึ้นไปเช่นกันกลายเป็นลำแสงสีดำไล่ตามราชครูไปจิงหงเฉินดูหดหู่เล็กน้อยขณะที่เขาพูดขึ้นว่าองค์ชายลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นั้นยิ่งยโสเกินไปพวกเขากล้าดียังไงที่ทำตัวแบบนี้ต่อหน้าองค์ชาย สวีเทียนหลันยังคงสงบสติอารมณ์และกล่าวว่าท่านประมุขหงเฉินระวังคำพูดด้วยจิงหงเฉินตกตะลึงเล็กน้อยเขาคำรามด้วยความโกรธแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเขารู้เรื่องเกี่ยวกับลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างเขารู้ว่ามีคนแข็งแกร่งมากที่แม้แต่หอมิงเต๋อก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาขุ่นเคืองได้ ในที่สุดร่างทองม่วงก็ลงมาถึงจุดนี้ปีกสีขาวน้ำแข็งและสีฟ้าอมเขียวของเขากลับคืนมาเป็นสีทองม่วงพวกมันค่อยๆปิดตัวลงด้านหลังเขาทันใดนั้นแสงสีม่วงทองก็แยกออกจากร่างของเขาและร่างสีทองสองร่างก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าและหลังเขาแสงกระจายและเปลี่ยนเป็นแสงอันแรงกล้าที่กลืนกินร่างทั้งสามร่างเมื่อแสงบิดเบี้ยวฮั่วหวีเฮาและหวังตงเอ๋อก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีอีกครั้งร่างของหวังตงเอ๋อสว่างวาบและเธอก็เดินไปคว้าฮั่วหวีเฮาเธอป้องกันไม่ให้เขาล้มลงเพราะเขาไม่สามารถยืนตัวตรงได้ฮั่วหวีเฮาหน้าซีดเล็กน้อยแต่เขาก็มีจิตใจที่ดีดวงตาของเขาดูมั่นคงและดูยืดหยุ่นเขากำหมัดทั้งสองแน่นเขาไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้ตงเอ๋อเราชนะแล้วฮั่วหวีเฮาพูดด้วยความรู้สึกที่แท้จริงขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ